อันนี้เป็น
ครับอย่างตัวนี้จะเป็นอะไรนะฮะเป็น
เอกก็ดัดแปลง เป็นเปลือกส้มโอค่ะเปลือกส้มโอแห้ง
เปลือกส้มโออบแห้ง
ต้องมีไหม
อ๋อฮะอันนี้นะครับเปลือกส้มโออบแห้ง
ค่ะก็คือจะเป็น เปลือกเลยอะค่ะรสชาติก็จะหวานๆนี่คนจีนก็จะชอบเหมือนกัน
อืม
ใช
คือบางคน่อะเอ๊ะไม่เคยเห็นทำไมเปลือกส้มโอเอามาทำอ๋ออันนั้น
ครับ ผมเคยเห็นมันเป็นสีส้มๆหรือเปล่าครับ
มันเป็นส้ม
เปลือกส้มอันนี้เปลือก
อ๋อเปลือกส้ม
ส้มโอนี่คือแบบเขียว
ส้มโอ ส้มโอมันจะหนานิดนึงค่ะ
อืม
อ๋อครับครับครับ
แล้วก็รสชาติก็จะหวานๆค่ะ
โอ้ฮะดูแพ็กเกจทุกอย่างนี่จะเป็นมีดีไซน์มีทั้งภาษาส่วนมากจะเป็นภาษาอังกฤษแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็มีภาษาไทย
แต่ว่าโลโก้เนี่ยคือเป็นภาษาไทยอยากให้รู้ว่าเป็นของไทย
ฮะ ครับ
จริงอีก
กลุ่มครับ
ค่ะอีกตัวที่อยาก
อะไร
present ก็คือตัวนี้อันนี้เป็น
ครับ
ตัวนี้นี่ตั้งแต่เรา
ข้าวแตน
ข้าวแตน
เริ่มต้นเลย
ข้าวแตน หน้าธัญพืช7ชนิดค่ะก็คือจะบอกว่า
ฮะ อืมครับ
ไอเดียเนี่ยมาจากจริงๆก็มาจากขนมไทยบวกขนมญี่ปุ่นนิดนึงคือเราก็รู้สึกว่าไอ้ข้าวแตนปกติเราก็เห็นเป็นถุงๆใหญ่ๆใช่ป่ะคะแต่ว่านี่เอ๋ก็คิดให้ออกมาทำให้มันเป็นแบบ
ครับ ฮะ อืม
แพ็คเหมือนของญี่ปุ่นมากขึ้น
ฮะ ครับ
ก็เนี่ยค่ะคือเปิดมาก็จะเจอก็จะมีเกร็ด
อ๋อ
เป็น greeting
อยากโชว์ให้ดู
อ๋อฮะ
ก็จะมีแบบว่าเป็นเหมือนเกร็ดความรู้ว่า เอ๊ะคุณรู้ไหมว่าข้าวแตนเนี่ยมันมาจากไหนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับครับ ครับ ฮะฮะ
ก็คือจะ present
ก็มีเรื่องราว
มีเรื่องราว
ใช่เราก็ไปถ่ายรูป
อ่า
โรงงานมาว่าแบบเป็นโรง
โรงงานแก้ว
อืม
แก้วนะมันอยู่อบอยู่ใน
ฮะ
ใช
โรง
ฮะ
่
โอ้โหน่าสนใจมากเลยครับฮะ
โรงแก้ว ค่ะแล้วก็
เพราะดูแพ็กเกจนี่สวยจริง
ข้างในเนี่ยก็จะแบบเป็นแพ็คจะสังเกตเอาเป็นแบบแยกชิ้น6แยกชิ้นทั้งหมด12ชิ้นนะคะก็คือปกติเวลาเราทานข้าวแตนเนี่ยเราไม่สามารถทานหมดทั้งถุงหรอกคือเราก็จะเอ้ยทำยังไงดีมันถ้ามันเปิดถุงปุ๊บมันจะเก็บไม่ได้นานใช่ก็เลยเอกก็เลยแบบแยกออกเป็นชิ้น
ๆครับ ครับ มันก็ไม่กรอบละฮะครับ อืมฮะฮะ
จะไปแจกเพื่อนแจกอะไรก็ง่าย
ๆใช่เวลา
อ๋อครับ
ขึ้น
ซื้อมากินในออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบแจกเพื่อนได้เลยโดยที่
ครับ ครับ อืมครับ
ใช่
เราไม่ต้องแบบว่าเอาทั้งถุงให้เขา
ฮะ
แล้วก็ถนอมคุณภาพอาหารด้วย
อ่าครับ ฮะอ๋อตัวนี้ก็น่าสนใจฮะ
ค่ะ
ใช
ลักษณะการ packing คล้ายๆคล้ายๆแบบขนมญี่ปุ่น
่
คล้ายๆดมผง
นะฮะก็มาแพ็คทีละอันทีละอันแทนที่จะมาเป็นห่อใหญ่ๆ
ใช่ เป็น
ใช่
เปิดทีนึงแล้วเดี๋ยวเก็บไม่ได้
ใหญ่ๆเสียใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องราวด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าประวัติของมันข้าวแตนคืออะไรมาตั้งแต่ กรุง
ค่ะ
อืม
รัตนโกสินทร์เมื่อไหร่
<laughs> อะไรอย่างนั้นค่ะใช่
<laughs> ฮะฮะ อย่างสองตัวนี้แหละครับ
เออตัวนี้อะค่ะเป็นเหมือนจะพูดว่า all time เป็นแบบว่า best seller
ครับ
ว่าเป็นทองม้วนค่ะเพราะว่า
อ๋อเป็นทองม้วนนะฮะ
คือโอเคอาจจะทุกคนอาจจะรู้สึกเฮ้ยธรรมดาอะไรเงี้ยแต่อยากให้ลองชิมจริงๆว่า
ครับ อ๋อ
ทองม้วนของพราวเนี่ยอร่อย
รส
ครับ
มาก
ดั้งเดิมเนี่ยแหละ
อ๋อก็คัดสรรมาแล้วว่าร้านนี้ทองม้วน
ใช่ทุกคน ทุกคนทุกคนจะบอกว่าอร่อย
อร่อย
นะฮะก็คุณพาวทานทองม้วนตั้งแต่เด็กๆเลย
แบบ <laughs> อาจจะใช้แต่ว่าก็คือปกติเวลาเรากัดทองม้วนเนี่ยจะรู้สึกมันร่วนแล้วก็แตก
ฮะ
แตก
เลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือกัดแล้วมันก็ยังอยู่ในมือเราค่ะ
ครับ อืมครับผมฮะ
อืม
อร่อย ค่ะ
อย่างสองตัวข้างหน้านี้ก็จะเป็น
สองตัว
เป็นตัวใหม่
นี้ตัว
ครับ
ค่ะ
เป็นสินค้าใหม่เพิ่ง
ครับ
เริ่มทำได้ประมาณ
เดือน
อ ค่ะ 2 เดือน
เป็น New Arrive มาก
อืมฮะ
เป็นของใหม่ก็คือเป็น
อ๋อเป็นของใหม่นะฮะ
มะม่วงเคลือบช็อกโกแลตอะค่ะ
ครับ
มะม่วงอบแห้งเคลือบช็อกโกแลต
อืมครับผม
ก็คืออันนี้ก็จะแยกเป็นถุงฟอยล์เล็กๆค่ะก็คือเป็นอันเนี้ยขายดีพวกญี่ปุ่นก็ชอบเพราะว่าเขามันเหมือนอย่างที่เอบอกผสมไทยกับผสมฝรั่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะออกมาดู
ครับ ครับ ฮะอ๋อก็เป็นตัว
นะ
ใช่
ใหม่ตัวใหม่ก็เวลาเราทดลองเราก็ใส่กล่องเล็กหน่อยนึง
ใช่ค่ะเพราะว่าคือหลังๆเนี้ยพยายามลองให้หลากหลายคือเอ๋ก็
อ๋อฮะ
ไซส์กล่อง
พยายามคิดว่าเอ้ยถ้าลูกค้าซื้อไปถ้าเขามีที่ในกระเป๋าเหลือแค่นี้
อืม
แล้วอยากได้ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้มันมีกล่องเล็กบ้างราคาเอ๋ก็จะพยายามจะให้วาไรตี้ว่ามีทั้งโอเคเริ่มแต่69บาทไปจนถึง120
ครับ ครับ
119บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผมฮะ ฮะ ตัวนี้ก็ New Arrival เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นนิวเหมือนกัน อันนี้เป็น
ครับ
มะพร้าวกรอบรสบาร์บีคิวก็คือเป็น
ครับ อืม
มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นมะพร้าวอบ
ครับ ฮะ
เหมือนจะทานเป็นแทนชิปมันฝรั่งก็ได้
ครับ
ใช่เหมือนแกล้มกินกับไวน์กินกับเบียร์อะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ฮะ ครับ อืมฮะฮะก็เป็น Product 9 ชนิด ถ้ามี Product อื่นๆเข้ามาอีกเราก็ต้องตัดก็ต้องคัดสรรกันนะฮะก็อาจจะต้อง
ใช่แต่ ก็อาจ
ตัด
หมุนเวียน
จะเพิ่มเพิ่ม
ตัวอื่นไป
นะคะ
ได้ไม่ได้ strict ขนาดนั้นแต่ว่าแค่รู้สึกว่าโอเคถ้าเราทำเก้าอย่างให้ดีก่อนแล้วเราค่อยไปมองตรงอื่นอาจจะดีกว่า
เพิ่มได้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะฮะ ฮะ ครับ ครับก็คือ 9อย่างทุกอย่างเนี้ยก็จะมาใส่กล่องใหญ่ตัวนี้ได้ด้วย
ต้องขายให้ดี ใช่ใช่
ใช่
อ๋อก็เหมือนเป็น gift set นะฮะ
ใช่
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ทีนี้อย่างที่ผมดู product รวมๆนี่ กลุ่มลูกค้านี่จะเป็นกลุ่มไหนครับ
ก็
ต่างชาติ
ใช่อย่างแรกคงเป็นต่างชาติประมาณ70%เนี่ยแหละที่เป็นต่างชาตินะคะ
อ๋อใช่ดู ฮะ อืมครับครับ
แล้วก็จะเป็นลูกค้ากลุ่ม B ขึ้นไปคือ B บวก A อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าโอเคราคามันไม่ได้ถูกมาก
เอ
อืมครับฮะเพราะอย่างประชาชนไทยทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะรู้จักตรงนี้บางทีเขาก็รู้จักร้านตั้งแต่เก่าแก่เขาก็จะซื้อตรงโน้น
ค่ะแต่ก็ไม่ได้แพงมาก <laughs> ค่ะ ค่ะก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเอว่าคนไทยจะมองว่าโอเคแพ็กเกจไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่ว่าต่างชาติเขาจะ
อ๋อฮะ ครับ
เขาจะให้ความ
อืม
ให้ความสำคัญมากกว่า
สำคัญ โดยเฉพาะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาให้ความสำคัญกับเรื่องแพ็กเกจมาก
ครับ ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
แล้วก็อย่างเขาชิมอย่างถ้าจุดขายที่พารากอนนะคะ
ครับ
ก็จะมีที่ให้ชิมด้วยคือพอเขาชิมได้รู้ว่าคุณภาพสินค้าก็ดีด้วยเนี่ยเขายิ่งซื้อในจำนวนที่เยอะขึ้น
ครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวเราต่อกันช่วง3นะฮะ ก็เป็นน่าสนใจมากครับในช่วง2ที่แนะนำ Product ไปนะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าไทยนะฮะโดยการ มีแพคเกจจิ้งที่สวยงามนะครับเดี๋ยวเราต่อกันช่วง3อีกสักครู่ครับ ครับกลับมาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนไทยเข้มแข็งนะครับกับผมพงษ์พันธ์และคุณบนวันและคุณอรวรรณจากทางบริษัท M Proud ครับช่วงสุดท้ายแล้วครับเวลาผ่านไปเร็วมากเลยเดี๋ยวผมขอถามก่อนเลยว่า ตรงนี้ก็สวยงามมากเลยก็มียอดไปเมืองจีนด้วยรู้สึกว่า ประสบความสำเร็จหรือยังครับกับ ปัจจุบัน
ระดับหนึ่งค่ะ
อื
<laughs>
<laughs> ก็
ม
ระดับหนึ่ง
จริงๆคิดว่าคงเป็นระดับหนึ่งมากกว่าเพราะว่ายังมีคือจริงๆเป้าหมายเราเนี่ย
ครับ
ยังค่อนข้างอีกไกลแต่ว่าถามว่าณปัจจุบันนี้ภายใน3ปีอ่ะ2 ปีครึ่งด้วยซ้ำที่เราทำเนี่ยเราถือว่า
ครับ
เราได้มากกว่าคนอื่นค่อนข้างเยอะ
ครับ
ทีเดียวอะค่ะค่ะ
ค่ะ
อืมฮะ
ก็คิดว่าระดับหนึ่งมากกว่า
ฮะก็จะมีการวางแผนสู่อนาคตอยู่เรื่อยๆ
ใช
ค่ะ
่
ฮะมีการทำแผนประจำเดือนประจำปีอย่างนี้อยู่ตลอดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฮะก็ช่วยกันทำสองคนเป็นคู่หูธุรกิจ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เราต้องมองโอกาสเยอะๆอะค่ะว่าโอเคเรามี
นะฮะ ครับ
goal ในอีก10ปีข้างหน้ายังไงแล้วเราจะต้องทำอะไร implement อะไรเพื่อที่จะ achieve ตรงนั้นส่วนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นการส่งออกหรือไปออกงานต่างๆเนี่ยก็เป็นส่วนช่วยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จตามที่เราวางไว้
อืม ครับ อืม ครับมาพูดถึงเรื่อง อุปสรรคก่อนไหมฮะอุปสรรคจากค้างมาจากซีนเมื่อกี้นี้เราไม่มีเวลาพูดถึงเรื่องอุปสรรคของการทำงานตรงนี้เลย
อืมค่ะอุปสรรคหลักเนี่ยถ้าที่ผ่านมาอันนี้ก็พูดกลางๆ
ฮะ ครับ
<laughs> ว่าอุปสรรคที่ผ่านมาเนี่ยหลักๆเลยคือของเอเริ่มมาตอนปี 2008ปลายปี
แปด อืม
2008ฮะ
คือเราก็ plan ว่าโอเคเราจะส่ง gift set
ครับ
มาก่อนใช่ป่ะคะปรากฏว่าทำของออกมาก็เกิดเรื่องการเมืองขึ้นมา
ครับ
ก็เลยนักท่องเที่ยวหายไปปิดสนามบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคหนึ่งรอบ
ครับ
หนึ่งดอก
ก็ หนึ่งดอก
อืม
อึ้ง
ก็หนึ่ง
ดอก
ไปค่ะ
ดอกอึ้งไปโอ
ฮะฮะ
อึ้ง
เค
นั้นช่วงแรกๆเอง
ไป
ใช้ช่วงที่เราเปิดตัวเลย
นะฮะ
คือของเพิ่งมาที
ครับ
ที่สต็อกอะค่ะ
่เก็บที่สต็อก
ครับ
แล้วของเนี่ยคือเยอะมากเพราะว่าเก้าอย่างอย่างละกี่พันอ่ะโอ้ย minimum ก็เยอะทุกอย่างก็เยอะลงมาเนี่ย
อืมฮะ
โอ้ยที่เดินนี่แทบจะแบบเดินกันลำบากเลยค่ะ
ไม่มี ไม่ค่ะคือเรื่องของเรื่องในอาหารเนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่
ครับ
อืม
มันเก็บมันไม่ใช่เสื้อผ้าที่เรามี season เราเอามาเลหลังเรามาทำอะไรได้อะค่ะคืออาหารลดราคาก็ไม่ได้อะคนจะมองว่าจะ
ครับ อืม
แบรนด์เสียอืม
หมดอายุใช่ไหมเลยลดราคาลดราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ฮะ
ก็เลยโอเคการแก้ไขของมันเนี่ยมีไม่มากนอกจากโอเคเราขายเท่าทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงแรกๆที่แบบ
อืมครับ
ใช่
แย่ๆเหมือนกันเพราะเราโดนมรสุม
ก็คือช่วง 2008 นั้นที่มีเหตุการณ์บ้านเมืองไม่
ไม่
ใช
ปกติเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ
่
สั่งผลิตออกมา
เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ไปวางขายแล้วมันไม่มีนักท่องเที่ยวมาซื้อหรือว่าอะ
จริงๆเราก็โดน ยังเลย
<laughs>
ไรครับ
ยังไม่ถึงขั้นที่จะไปติดต่อเลยค่ะ
ใช่ ใช
ครับ
เพ่ราะว่าเราอย่างเอ็มบอกว่าอุปสรรคเนี่ยเรามีก็จริงปัญหาเราก็มีแต่ว่า
ครับ
เราหาทางออก ด้วยความรวดเร็วมากเพราะว่าอย่างเอ็มทำงานกับพี่เอ๋เนี่ย
ครับ
คือเราปรึกษากันสองคนเราลงมือทำเดี๋ยวนั้นเนี่ยมันทันท่วงที
ครับ
คือเอ็มคิดว่ามันเป็นข้อดีของเราที่เราสามารถแก้สถานการณ์แล้วออกมาจากปัญหาตรงนั้นแล้วทำให้มันเป็นเรื่องเป็นโอกาสได้มากกว่า
ค่ะแต่ก็มีอย่างที่บอกอุปสรรคก็เรื่องเนี้ยเรื่องหลักเพราะว่าจริงๆที่ผ่านมา
อืมฮะ ครับ
ตอนเมษาก็โดน
เราก็โดนกันหลายรอบนะ
อีกรอบหนึ่ง
การเมือง
<laughs> ฮะ
<laughs> เรา
<laughs> ตอน
ฮะ
ก็โดนกันหลายรอบนะ
นั้นคือช่วงถ้าช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นเรื่อง ของเราสั่งสต็อกมาเพราะว่าช่วงนั้นนักท่องเที่ยวจะเยอะเราก็สั่งสต็อกมาแล้ว
ครับ
เผื่อเลยค่ะ
เรียบร้อย เผื่อเรียบร้อย
อืมฮะ ครับ
อ้าว
ปรากฏห้างปิด
<laughs> ห้างปิดแล้วเป็น
แถม
ฮะ
ห้างที่เราขายด้วย
แถมไหม้จัง
อ๋อ ครับ
ค่ะก็เลยแบบว่าโอเค นะก็
นะ
อืมฮะฮะ
ต้องแบกรับตรงนั้นไปคือทุกอย่างเราต้องเผื่อค่ะเผื่อไว้ว่าเออถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจะเป็นยังไง
ครับ ครับ ครับ
เราจะ
แต่ตอนนี้ต้องเผื่อเยอะขึ้น
อืมฮะ
อยู่ใน safe zone หรือเปล่า
มาหน่อย ใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่
ก็คือจะมีปัญหาเรื่อง
ความไม่แน่นอนทางการเงิน
ความไม่แน่นอนของ
ใช
พูดอย่างนั้นดีก่ว่า
ฮะฮะนอกจากนั้นล่ะครับ
ค่ะ นอกจากนั้นคงเป็นอย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องของ
อืม
shelf life เรื่องอัน นี้เป็นเรื่องของตัว
Shelf life นะครับ
Product เองอะค่ะว่า
ครับ
โอเค อายุสินค้า มัน
อืม
คืออย่างที่บอกแต่แรกเอ๋ก็ลองทำก่อนโอเค3 เดือนเอ้ยสบาย3 เดือนแต่
มีเวลา
ครับ
จริงๆแล้ว
ตั้งเยอะ
มันมีอุปสรรคหรือมีอะไรมากกว่าบางทีมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นมา
ครับ
หลังๆเอเลยแบบที่เอบอกว่าพอละถ้าไม่เกิน6
<laughs> ปีหนึ่ง
เดือนนี้ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเอก็กลัวเรื่อง
ครับ ฮะ ครับ
อะไรอย่างงี้มากกว่า
ใช
ก็คือ่สิ่งที่เคยหวังไว้เนี่ยกับสถานการณ์จริงนี่มันดูไม่เหมือนกัน
ค่ะ ไม่เหมือนกันเลย
ไว้ไอ้เรื่องที่ plan ไว้กับพอมาจริงๆนี่มั
ไม่เหมือนกันเล ย
<laughs> ก็ไม่เหมือนกัน
นก็ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยทุกอย่างทุกอย่างปรับเปลี่ยนเกือบแทบหมดเลยอะค่ะ
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถแก้ไขให้ทันท่วงทีไหม
อืมฮะ ครับ
อืมแล้วก็แต่ก็ต้องรักษาคือเราต้องมองให้เห็นว่าเรามีแกนอยู่ตรงกลางแกน
อย่างที่แอมบอก
ครับ
อยู่ตรงกลางนั้นเราต้องรักษาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพสินค้าตางๆเราต้องรักษาไว้ไม่ให้มันตก
อืม่
standard แต่ว่าเรื่องรอบนอก
ครับ
จุดขายอะไรเราก็ต้องยืนไว้เพื่อรักษาแบรนด์ positioning คือเราต้องมีจุดยืนว่าเราจะเลือกแก้ปัญหายังไงไม่ให้มันกระทบกับแกนตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืมฮะ
ค่ะ
ดูคล้ายๆว่ามันคือหัวใจของธุรกิจหรือครับ
ใช
ค่ะ
่
หัวใจของธุรกิจคืออะไรฮะในธุรกิจตรงนี้ที่ทำกันอยู่
ใช่ ก็จริงๆเอ๋ว่ามันต้องเป็นเรื่องคุณภาพกับความใส่ใจรสชาติ
อืมคุณภาพเลย รสชาติอืม
อืมฮะ
คืออาหารเนี่ยยังไงต่อให้แพ็กเกจสวยนะคะ
ครับ
มันก็สุดท้ายคนซื้อไปก็คือกินของข้างในแต่ว่า
อืม
โอเคแพ็กเกจเนี่ยเหมือนเป็นเครื่องปรุงทางสายตามากกว่าที่
อืมเหมือนเราแต่ง
ครับ
ทำให้
หน้าให้มัน
เวลาเราแต่งหน้าให้มันดูแบบเฮ้ยน่าซื้อน่าหาน่าเป็นของฝากแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแกนของมันคือรสชาติ
ครับ ครับ อืม
มากกว่าคือหัวใจของ
เราก็ต้องคอยคัดสรร
ใช
ใช่เราต้องคอย่คัดสรร
เรา ควบคุมคุณภาพของการผลิตอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
ใช่
นะฮะสำหรับเรื่อง channel ครับ distribution channel ไปวางที่ห้างโน้นห้างนี้
อ๋อ ค่ะ
มีกี่สาขาครับเนี่ยที่ไปวาง
อ๋อ ตอนนี้มีพารากอนเอ็มโพเรียมเซ็นทรัลวิลล่าแล้วก็ทางโรงแรมดุสิตธานีด้วย
ครับ ครับ อืมฮะ
ค่ะ
ว่าผมอยากจะถามเหมือนกันว่าเขาว่ากันว่าเนี่ยเข้าห้างเนี่ยมันแพงมากเลยมันยุ่งยากอย่างโน้นอย่างนี้
มันยาก มันยากค่ะ
ก็
เวลา
มันยากค่ะ
แล้วมันจะคุ้ม
<laughs> อันนี้ต้อง
<laughs> ยอมรับ
กำไรไหม
พูดเรื่องจริง
ค่ะมันยาก
ฮะฮะ
ค่ะมันยากแต่ว่า
คุ้มไหมครับยากไหมครับอย่างสมมุติว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยมี Product แล้วดีๆอยากไปวางเข้าห้างแค่ค่า entrance fee ค่าอะไรก็กินหมดแล้วมีข้อแนะนำอย่างไงบ้างครับ
อืม
ต้องคิดเผื่อ
ก็จริงๆมันก็ต้องเป็นพูดง่ายๆคือมันเป็นเงินทุนส่วนหนึ่งที่เราต้องกันไว้ให้พวก
ครับ
ค่าเข้าห้างหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วของเออาจจะโชคดีที่โอเคมันไม่ได้เป็นสินค้า
ครับ
grocery มันไม่ได้
ครับ
มันมีหลาย rate ค่ะมันมี
แพงไม่มีมันมีหลาย rate
ครับ
หลาย process
คือไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าบางทีมันก็ต่อรองกันได้ว่าโอเค
ใช่
อืมฮะ
แลกเข้าเท่าไหร่อะไรเงี้ย
แล้วอย่างใช่แล้ว
ก็ต้องลองคุยดู
ก็ต้องลองคุยดู
อย่างทางห้าง อย่างห้างพารากอนหรือเซ็นทรัลเนี่ยเขาก็จะมีว่าเออเขาอย่างพารา